ธนกิจ คมทิพย์นะครับ สำหรับผู้เล่นทั้งสองทีมก็พร้อมแล้วนะครับ สำหรับ ทีมหนองแวงหนองหัวคนกับเลสเตอร์จูเนียร์ขอเสียงตบมือให้กับทั้งสองทีมเลยครับ เป็นคู่ที่เจ็ดนะครับของสายสี่นะครับในวันนี้หนองแวงหนองหัวคน พบกับเลสเตอร์จูเนียร์นะครับ โมด้วยนะครับ ในวันนี้ เอาละครับ เลสเตอร์ ส่วนหนองแวงยังยังไม่ได้ขึ้นแข่งนะครับหนองแวง ขึ้นแข่งรอบแรก จากกรรมการ เริ่ม เล่นกลางสนามว่าไงลูกนี้ ลูกออกหลังไป เป็น เอาละครับลูกนี้อยู่ที่ หนองแวง หนองแวงหนองแวงยังได้บอลลูกนี้ออกไป
หนุ่มกิตนพรสืบสำราญครับกัปตันทีมเบอร์เลขสิบสี่หมายเลขสิบสี่ สังเกตเลยนะครับหมายเลขยี่สิบสี่กับหมายเลขสามสิบครับเป็นคู่ฝาแฝดกัน ของทีมหนองแวงหนองของคุณ
เอาละครับลูกนี้
ตูนเจ้าตั้ง
อ้าวลูกนี้ฟาว เป็นลูกฟรีคิกของหนองแวงหนองหัวคน หมายเลขสามสิบ ลูกนี้เป็นลูกฟรีคิกครับของหนองแวงหนองหัวคนลูกนี้ จะทำไง โยนไปลูกนี้ครับลูกนี้โอ้ย สุดยอดนะครับลูกนี้หนองแวงหนองหัวคน ยิงเข้าไปแล้วนะครับใส่หัวไปเลยครับ
ลูกนี้เปิดเกม หนองแวงหนองหอคนขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
ลูกนี้ โหม่งเข้าไปอย่างสวยงาม โยนยาวขึ้นมายังไม่ผ่านเลสเตอร์เลสเตอร์มาไง เลสเตอร์ยังคุกคิกอยู่หน้าประตูเลสเตอร์ โอ้ ลูกเตะมุมของน้องแวงของของคนนะครับ เลสเตอร์สกัดออกไม่ดีครับลูกนี้
ทีมหนองแวงหนองหอคนครับโดยนำทีมโดยโค้ชบี้ จากอำเภอจตุรพักษ์พิมาน
เลสเตอร์จูเนียร์
เตอร์จูเนียร์
โอ้โหลูกนี้ออกหลังประตูไป เลสเตอร์จูเนียร์ก็ผู้จัดการทีมร้อยตำรวจเอกสุเทพสุรัตน์นะครับ และผู้ฝึกสอน ชัยนรงค์ปทุมมังนะครับ
หรือโกตี้ของเรา ซึ่งได้คว้าแชมป์ฟุตบอล อาวุโสรุ่นอบจมา
ส่วน
รุ่นอาวุโสครับฟุตบอลอบจมาใหม่ๆครับ
ส่วนผู้จัดการทีมของ หนองแวงหนองหัวคนครับผอ.กังวาน ปะลินทองนะครับ และผู้ฝึกสอนครูสิทธิศักดิ์โหลี และเจ้าหน้าที่ทีมนะครับครู อรวรรณ สุขศรีนะครับ บอลอยู่ที่หนองแวงหนองหัวคนจะเป็นฝ่ายได้ทุ่มทุ่มมาให้กับหมายเลขสามสิบสาม ครับเลสเตอร์เป็นไฟ เดี๋ยวบุกขึ้นมาว่าไงครับลูกนี้โค้งโอ้โหเกือบไปแล้วครับลูกนี้ลูกโค้งเกือบเข้าประตู วนเข้าไปอีกโอ้ ข้ามข้ามน้องแวงน้องคน โดนยาวขึ้นมาลูกนี้ยังไม่มีเพื่อนครับ สำหรับเลสเตอร์ก็ปล่อยให้ออกเป็นลูก บอลครับ เลสเตอร์จูเนียร์จะทุ่ม ทุ่มเข้ามาให้เพื่อนหมายเลขสาม อยู่ที่หมายเลขเก้าสิบเก้าหมายเลขเก้าสิบเก้าว่าไงยังไม่ผ่าน อยู่ที่เลสเตอร์ลูกนี้ยิงโอ้โห สกัดไว้ได้ครับของน้องแวงลูกนี้ เราจะนะครับ พัชรพล จะเป็นคนทุ่มทุ่มไปให้เพื่อน ทุ่มไหมครับพัชรพลโยนเข้าไปไหมลูกนี้ยังไม่ผ่านของน้องแวง น้องแวงล็อกลบก็ได้ โยนขึ้นมายังไม่ผ่านเลสเตอร์ ยังอยู่ที่เลสเตอร์ลูกนี้ยิง ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูสกัดออกมาได้ ผู้รักษาประตูสกัดออกมายังอยู่ที่เลสเตอร์เลสเตอร์ได้บอลโยนเข้าไป โอ้โหน้องแวงสกัดออกมาได้ น้องแวง ทุ่มขึ้นมาให้เพื่อน ยังเกินไปอยู่ที่น้องแวงน้องแวงส่งบอลขึ้นหลังให้เพื่อน ยังเล่นอยู่ในแดนของน้องแวง โอ้นี้ส่งบอลพลาดไปออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของเลสเตอร์จูเนียร์ เลสเตอร์จูเนียร์จะได้เป็นลูกเป็นผู้ทุ่มครับ โดยหมายเลขเจ็ด ผมสกิด อย่างนี้โยนขึ้นมา ติดผู้เล่นฝั่งตัวเอง แล้วยังมาแล้วครับหมายเลขเก้าของเมืองแวงแวงยิงลูกนี้โอ้โห ชนเสาได้บอลอีกลูกหนึ่งครั้งยังคุกคิกอยู่หน้าประตูตัดออกมาได้ครับอยู่ที่เลสเตอร์ยังอยู่ หนองแวงยังได้บอลตอนนี้ไปแล้วครับหมายเลขเก้าสิบเก้าครับหมายเลขยี่สิบสี่ของหนองแวง สองต่อหนึ่งว่าไงครับไปแล้ว หมายเลขเก้าสิบเก้าหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดล็อกบอล บอลให้ส่งไม้เพื่อนหมายเลขสิบห้าหมายเลขสิบห้าลูกนี้ยิงโอ้โหไปติดผู้เล่นของหนองแวง ผู้รักษาประตูว่าไง โอ้ยรับไว้ได้ครับ มาที่หมายเลขสิบห้า ณัฐพล โอ้ยช้าไปนิดเดียว ตรงนี้สกัดออกมาได้ยังไม่ผ่าน หมายเลขเจ็ดว่าไงไปแล้วครับลูกนี้ ของ เลสเตอร์ไปแล้วหมายเลขสิบสาม ผิวหมายเลขเก้าสิบเก้าลูกนี้ยิงโอ้โห อ่อนข้า หนองแวงโยนยาวขึ้นมา ที่กลางสนาม เป็นสกัดออกไว้ได้ครับของเลสเตอร์จูเนียร์
ตามหัวเลยนะตามหัวตังแลน ตามหัวตังแลน
ครับ ครับ อันนี้ก็ขอโทษขอไปนะครับเป็นการจัดครั้งแรกนะครับ ของผู้ใหญ่บ้านน้อยช่วยพุทธให้นะครับเพราะว่าวันนี้มันเป็นบุญนะครับบุญบ้านของตำบลน้ำใสนะครับเป็นเอาไปวัดหมด <laughs> ครับผมมาชมการแข่งขันกันต่อครับ ตรงนี้เป็นลูกยิงเข้าไปนะครับ หนึ่งศูนย์ เป็นลูกทุ่มของเลสเตอร์ครับทุ่มไม้เพื่อนหมายเลขหกยังไม่ได้บอล อยู่ที่ หมายเลขสิบสามล็อกลูกนี้ยิงไปโอ้ยหลุดออกนอกกรอบไปนิดเดียวครับลูกนี้ หมายเลขสิบสามนะครับของเลสเตอร์ จากพันสารคามเป็นลูกทุ่มของเลสเตอร์ครับทุ่มไม้เพื่อนหมายเลขหกยังไม่ได้บอล อยู่ที่ หมายเลขสิบสามล็อกลูกนี้ยิงไปโอ้ยหลุดออกนอกกรอบไปนิดเดียวครับลูกนี้ หมายเลขสิบสามนะครับของเลสเตอร์ จากพันสารคามประตูต่อศูนย์นะครับ เป็นลูกทุ่ม หมายเลขสิบห้าณัฐพล พัชรพล บอลออกเป็นลูกทุ่มของ เลสเตอร์จูเนียร์อีกครับ นี่ เปลี่ยนผู้ทุ่มครับเป็นพัชรพล อยู่ที่ยังคุกคิกอยู่ที่หน้าประตูของหนองแวงว่าไงครับลูกนี้หนองแวงลังแวงบอลออกมาได้ เอาบอลยาวออกไปโอ้โหลูกนี้เอาออกหลังไปครับเป็นลูกเตะดันขึ้นมาพัชรพล ละละพล โยนบอลไป ให้เพื่อนไม่ดีครับลูกนี้ ไม่เข้าใจกันครับ หมดเวลาการแข่งขันครับ ผลปรากฏว่าหนองแวงหนองหัวคนเอาชนะเลสเตอร์จูเนียร์ไปในสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับเชิญลงสนามเลยนะครับ บ้าน บ้านเราบ่